ใครนะคะที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ หรือว่ามีกลิ่นปากกลิ่นตัวไม่ค่อยถ่ายนะคะ ทุกคนเราก็แนะนำเลยตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทานทุกวันนะคะสำหรับบางครั้งเราไปทานหมูกระทะหรือว่ามื้อเย็นเราทานหนักๆเนี่ยแล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยการย่อยหรือว่าการระบบขับถ่ายของเราไม่ค่อยดีเราก็มีตัวช่วยเป็นในส่วนของไฟเบอรี่มิกนะคะของแบรนด์โดนัทตัวนี้เป็นซองขนาดเล็กค่ะทุกคนพกพามีส่วนผสมนะคะของผง mix berry นะคะสารสกัดนะคะของผลส้มแขกนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลด้วยนะคะแล้วก็มีส่วนผสมต่างๆเลยค่ะทุกคนที่รวมอยู่ในส่วนของซองเดียวตัวนี้เป็นขนาดเล็กพกพานะคะ
โอ้โหเขาทำอะไรอ่ะเขาอยู่ประเทศนอกเปล่า
เราทานไปเนี่ยใช้ระยะเวลาสักช่วงหนึ่งนะคะก็จะช่วยป้อง
นาฬิกามาตีกัน
จะช่วยในเรื่องของเอ่อบรรเทาอาการที่เรามีปัญหาเรื่องท้องผูกท้องอืดเรื้อรัง
ให้พี่มั่งดิมีเยอะอ่ะเราขายได้เยอะเราได้รางวัลเยอะอะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นปากหรือกลิ่นตัวนะคะ
ขายได้เยอะได้รางวัลเยอะแบ่งพี่มั่ง
เราก็เลยได้ตัวช่วยตัวนี้นะคะเป็น Fiberry Mix นะคะตัวนี้ขนาดเล็กชงทานง่ายชงทานกับน้ำและนี้เราใช้เป็นกระบอก
พี่ขายไม่ค่อยได้รางวัล
shake ของโดนัทนะคะทุกคนแล้วก็หนึ่งซองค่ะแล้วก็เทไปได้เลยค่ะมันละลายได้เร็วมากรสชาติหอมหวานอร่อยทานง่ายแล้วก็มีขนาดเล็กพกพาได้นะคะทุกคนใครมีปัญหากด